กะซางครับบนฐานครับ งานประเพณีบุญบั้งไฟ บ้านโนนสะอาดครับตำบลดูกอึ่งอำเภอหนองฮีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ กะซานกะซางขึ้นกะซางบ่ขึ้นกะซางลูกหลอดเชียร์บางนี้ครับ บวกน้องแพนเค้กครับ รอลุ้นรอเชียร์มื้อนี้มาสองบังครับบังแรกได้335ครับบังนี้สิเป็นยังไงครับ ราคา35 36 24 23ก็มีครับ ทุกมีทุกราคาครับ
36
มีทุกราคา ไปไปไปอย่าอย่าอย่าขอบคุณไปเลยไปให้ได้ไปให้ได้ ไปไปให้ได้ไปให้ได้ ไป ไปได้ครับ ไปเลยไปอีก ไปอีก ไปจวดไปเลยครับ ไปไปไป อย่าไหลเด้อน้องเอ้ย เบียดออกลูกเบียดออก เบียดให้ได้ เบียดเบียดเบียด ล่างไปก่อน ล่างไป ล่างออก ล่างออก ถึงเวลา ปล่อยเบียดลูกเบียด เบียดเลย เบียดออกเบียดออก เบียด โยก โยก โอ้ติดโอ้ติดองศานี่ รุ่นที่ความเบาครับ รุ่นเบาเลยครับองศาอาจจะเป็นร่องไหลลงมาเลิกครับ
กี่บนบ่ลำดับ
ร่องหัวไฟแย้มพอได้รุ่นครับ
เฮ้ยบางเห็นกับซ้ำนี่ตัวบ่นึง
ล่างออกหลายๆให้มันเบา หัวไฟแย้มเปิดแล้วครับ หางดีครับ เห็นโตเลยครับ เห็นโตใหญ่ลงเร็วครับ เห็นโตใหญ่อยู่ครับยังเผาดันอยู่ครับ ควันยังติดโบกโปรยไปครับ โอ้ลุงหลอดยังแนมเห็นเลยครับนี่แต่ว่าบรรยากาศมันดีครับ นิ่งครับนิ่ง เบาครับเบาเบาแบบไม่เสียวครับ เดี๋ยวลุงหลอดหาตำแหน่งเงินบังไปไหมครับป่าฟืนเดียวหางด้านขวาหัวด้านซ้ายลุงหลอดมาแจ้งแล้วครับแต่ว่าแนมไม่เห็นบังไฟแล้ว ใส่ควัน เบาแบบมีเสียวครับ โยกไว้ลูก โยกไว้ อยู่ได้ได้เยอะ เบาแบบมีเสียวครับ แนมบ่เห็นแล้วครับ เพราะว่าเบิ่งหันนี่แนมเห็นอยู่ พอมันลับลงมาแนมบ่เห็นแล้วครับ จักสิแนมจังใดจักสิเห็นเนาะบัดนี้ ความเบาเบาแท้ครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไป ด้านซ้ายหางลุงหลอดก็เชียร์ซื่อๆเลยครับ บ่ได้เฮ็ดหยังครับ <laughs> เพราะว่ามีคนบอกลุงหลอดให้เชียร์ ลุงหลอดก็เชียร์ครับ เชียร์แบบ 3 นาที 185 ผ่านไป โอ้โหครับ ยกเบาๆ ลงเบาๆ ครับ โอ้โห สุดยอดครับ ยกเบาๆ ลงเบาๆ 200 ผ่านไป หาอีก 100 กว่าครับ <laughs> หาอีก 150 เบาแบบมีเสียวตลอดเลยครับ มีเสียวตลอดครับ
เห็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่เห็นครับ เห็นแล้วครับ ของโตเต็มรังสิลงใส่ปลายไม้ แต่ปลายไม้สูงมากครับ จากระดับพื้นอยู่สามส่วนครับ บั้งไฟเขาก็สิลงมาสอง เหลือหนึ่งส่วนนะครับผม สองส่วนที่ลงมาแล้ว แต่ว่าเบาครับ ขนาดอยู่ปลายไม้ตั้งโดนเขาก็บ่ทันได้หวิดปลายไม้ เขาก็หวิดปลายไม้ แต่ว่าปลายไม้สูงมากๆ ครับ เลข 60 ให้ความสนใจครับ ไปเบิ่งนำกันครับ สองป้าย รอดูครับ ส่วนมาก 35 ครับ ราคาใด แถวครับ กินก่อนบังครับ คัน 25 รอลุ้นกันไป 300 ผ่านไปครับ บั้งไฟอยู่ไกลเบาพร้อมครับ เบา เบา เบาเมบลงเลยครับ
อีก 60 นี่
คันบ่เสียบได้หลายแน่นอนครับ 60 นี่น่าสิ 50 น่าบ่มีปัญหาครับ 50 กินก่อนบังครับ หัวดอมหน่อยๆ 320 ผ่านไปครับ 35 ครับ 35 หลาย 30 ผ่านไป 30 ผ่านไป มองเลข 60 ครับ 40 ผ่านไป 50 ผ่านไป 50 ผ่านไป สุดยอด เลข 60 ไปมาก
60 ผ่านไป
60 ผ่านไป สุดยอด น้ำหนักหาง
น้ำหนักหางดี โอ้ย ปล่อยแบบเสียวแบบ
สุดยอดครับ ทำเวลา ตามลงมา กะซางบวกน้องแพนเค้ก 370 ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ